ดีนะเดี๋ยวคนเขาเห็น
ใครมายืนอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย ปะโถ บังก่อน
อะไร กูสงสัยว่าใครมายืนอยู่หน้าเวที
ก็คนดูแล้วจะใครที่ไหน จับเลยมาจับเลยตำรวจ จับมาเลยเนี่ย โอ้ ไอ้พวกคนชั่ว
อย่าไปฆ่า
เฮ้ยระวัง มึงอย่าเข้าใกล้มันเนี่ย เดี๋ยวมันทำร้ายมึงหรอก
ทำไมวันนี้หัวเหนียวจัง มันไม่หลุดถ้ามันหลุดไม่โดนหลายทีแล้ว
ระวัง
โอ้โห นี่เดี๋ยวเป็นเสนียดหลานกูออกมา อย่าไปยุ่งกับหลานกู
เฮ้ยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ
เออ อะไรเนี่ยถือมีดถือไม้เนี่ย นะแล้วมันนี่ทำร้ายเพื่อนฉัน
นี่ลิเกที่ไหนเลิกเล่นลิเกไปช่วยเมียมึงขายปลาหมึกเถอะ
เฮ้ย ก็ต้องแบ่งแยกหน้าที่กันสิวะ
อ้าวยอมรับด้วย
เออ จะได้มีเงินมีทองไว้ใช้ภายภาคหน้า
น่าสงสารวะ ป้าปลาหมึกอะ น้ำกี่แก้ว เดินจังเลยสงสารแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แก้ว
เท่าไหร่ 10 แก้ว
อ่ะครับครับเหลือเท่าเดิมโอเคครับ
เอ้า แล้วมึงไม่ซื้อแฟนกูอ่ะ
อ้าวกูชอบเช็คเฉยๆเป็นเฮียอะไรแล้ว เก็บเร็ว เก็บ โอ้โหแค่สั้นอีก เก็บดีๆเร็วเขารีบ
ก้มไปอีกนิดเดียวนี่ก็จะหยิบได้แล้วนะ
สุดแล้วพี่
มึงก็นั่งเก็บดีๆที่ ช้าเพราะมึงเนี่ยผายลิเกเนี่ยเอา เออไป ลุกไม่ขึ้น มึงก็หาอะไรจับพยุงลุกตัวเองขึ้นเออ
นี่ชีวิตหนึ่งนี่ทำอะไรสองอย่างพร้อมกันไม่ได้เลยนะ
อ่ะ แล้วมึงจะหยิบหัวมอนยังไงล่ะที่พาย มานี่ลุกเดี๋ยวกูหยิบเอง ไป โอ้โห ไอ้ฟุกตูดหรือข้าววงกดนะ
ตูดพี่
ไป
นี่รีบออกมาเนี่ย ไปไว้ใจไปเข้าใกล้มันได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย ตายหรือเปล่าวะต้องเช็คดูก่อนนี่ฮะ
คนเราเดี๋ยวนี้นี่นะเอ้ย ระวังสิปะโถพุบพับเนี่ยไปล้มทับเข้าแล้วนะ
ก็กูเลื่อนกูเห็นมันนอนอยู่
เข้านี่ได้รับบาดเจ็บอยู่ไอ้พวกนั้นเนี่ยต้องไล่ฟันมาแน่เลยเนี่ยโอ้โหนี่เลือดอาบกาย
แล้วมันโดนทำร้ายอย่างเงี้ยมันโดนทำร้ายไงโอ้ยอะไร สลบไป
เลือดเต็มเลยเนี่ยมาเห็นไหมเนี่ย
ตายปะวะ เออไอ้ห่าตายไม่ทันนี่สรีระไม่เน่าไม่เปื่อยด้วย
ไม่ใช่สังขารเกจิมึงก็พูดไป นี่ดูก่อนเขาตายหรือเปล่าเร็วไอ้พวก
กลัวตายวะ
โจรแน่เลยเนี่ยไล่
ตาย
โอ้ย
ยังไม่ตาย
ตาย
กูว่ายังไม่ตายแล้ว
กลัวตายอะ
กูว่ายังไม่ตาย
ตายยังไงก็ตายแล้ว
อ่ะ กูว่าตายแล้ว
กูว่าไม่ตายอะไรเนี้ย
อ่ะ นี่มึงจะเอายังไงเนี่ย
มึงจะยังไงเรา จะเอายังไง
ก็เช็คก่อนว่า เขาตายเปล่าจับชีพจร
เอามึงตรวจเป็นมึงตรวจเลย
เออพอมีความรู้บ้าง เอ๊ะชีพจรเนี่ย
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยยังเต้นอยู่
รอ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เดี๋ยวกูลองเช็คพี่คนนี้ดู
ไปดูตาคนนั้นสินะ เออนั่นดูสิ
ไม่ได้ใส่เกงในเหรอ
เต้นไหม
โอ้ วันนี้มันไม่เซฟให้กูเลยอะ
รถติดนานมันเหนียว
นอนเฉยๆ เฮ้ย เส้นมันอยู่ตรงไหนเรา
อะไรเหนียว
แม่ทำไมมือมึงมันกวักไกว มือเส้นมันอยู่ตรงไหน
ฮะ
เส้นนะกูหาเส้นไม่เจอ
โอ้โหหาไม่เจอแล้วมันต้องติด ตีเลย
อ๋อพอมันตีปุ๊บเส้นมันจะลอย
นี่มึงดูนี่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  เนี่ย
อ๋อตีเลย
เดี๋ยวเส้นมันขึ้นเลย
บอกดิ
ขึ้นไหม
อะไรอ่ะ
มันไม่ได้เซฟ
ท่านตีห้าเส้น
จ้องแล้วเจอยัง
ยังไม่เจอ
อุ้ยหาตั้งเบลอเบลาหาไม่เจอ
ขนาดนั้นเลยเหรอกูว่าเส้นเลือดใหญ่แน่เลยนะ โอ้โห เจอ
นี่มันเต้นไหมทำไมมึงจับนานจังนะ
หาอยู่ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
จับไปปุ๊บเส้นแม่งปูดขึ้นเรื่อยๆอะ
เอา เฮ้ย
มียังมีอยู่
แต่ถ้ายังเต้นอยู่เนี่ยก็แสดงว่าอีตาคนนั้นก็ยังไม่ตาย
เออเฮ้ยแต่ตาคนนี้ ดูลักษณะท่าทางแต่งตัวน่าจะมีตังค์กูว่าถอดเสื้อผ้าเสื้อผ่อนทองแหวนมันไปขายเอาไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
เอาไปค่ายได้ไงเรา
ไม่เรา
นี่จะไปตัดฟืนอยู่ดีๆจะมาปล้นเฮ้ย
โอ้ย แล้วมึงไม่เท้าให้มัน
มันลื่น
มึงไม่เท้าให้มันดีๆผายร้องเสียงหลงเลย
เออดี
ไม่ได้ทำนะ อ่ะที่หัวหน้าทำไม่ได้ซะแล้ว ที่กูทำนะบ่นแม่งทั้งคืนเลย
นี่ผ้ามันลื่นเนี่ยมันลื่นใบไม้
เออพามันลื่นอ่ะไม่ต้องเท้ามีดดีกว่า
จ้า
ตัดแม่งทิ้งไปเลยสั้นจรดีนะ เอาเสื้อผ้าไปขาย
โอ้ยจะไปขโมยเข้าได้ไงเนี่ยดูท่าทางแล้วเนี่ยมีกระตังนะเนี่ยตาคนเนี้ยไม่งั้นไอ้พวกนั้นมันไม่ไล่ปล้นมาหรอก
ก็ดี ก็นี่ไงเอาแหวนเอาเสื้อผ้ามันไป
ไม่เอาหรอกจะไปปล้น
มึงไม่เอาคนอื่นมาเห็นเขาก็เอามึงไม่เอาเรื่องของมึงนะ
ก็ให้คนอื่นเขาเอาไป
กูเอาเองถ้าเกิดกูขายได้ยังมาข้อแบ่งนะ
แล้วก็ติดคุกติดตารางหัวโต
ไม่ติดหรอกเดี๋ยวมันก็ตายห่าแล้วกูจะเอาไปซื้อเป็ดกู
จะซื้อได้ทักกี่ตัวนะมึงก็
เป็นไงล่ะ
มึงเป็นโรคจิตปะวะ
อะไรอะ
มึงโรคจิตมึงอะ
ก็แค่จับเฉยๆกูไม่ได้เอากลับบ้านซะเมื่อไหร่นี้ เฮ้ยแค่นี้ห่วง
แล้วมึงไปจับไปอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปเอาอะไรเข้ามาอีกเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันไว้เพื่อนกูขอดูหน่อยที
นะโธ่ นี่เรื่องนี้มึงชื่ออะไรนะ
มันคืออะไร ฮะ
เฮ้ย
ยืนเก็บกดอดกัน อ่าน
อะไรอะ
ไม่ออก
ขอโทษ มึงนี่ก็กูก็ตกใจไปด้วยเนี่ย
กูเรียนป.6 ต่อป.7 สำเร็จอนุบาลนะที่ อ่านไม่ออกแล้ว อันนี้มีหยอกกันนะ เดี๋ยวเจอกัน มึงลองอ่านดิ
มา เฮ้ยมันมีตัวหนังสือจริงด้วยเนี่ย เออ อย่าลูกอย่าเห่าลูก
เห็นไม่ได้เลยพ่อ
ทำไม
จ้องจะเห่าตะพืช
จะเห่าเรือทำไมนะลูก
ไอเรือที่ไหนบินได้แล้ว
อ๋อเหรอกูไม่รู้จัก
เราบิน อะไรมันอ่านว่าไงเนี่ย
ไม่
มึงอย่างเงียบสิเดี๋ยวเขาคิดว่าลิเกเลิก
ชื่ออะไรนะ กูนึกอยู่ กูไม่ได้ทวนมาด้วย
เนี่ยหัวหน้าทำงานเยอะสมองไปแล้วเดี๋ยวไล่ออกแม่มจ้ะ
เฮ้ย นี่ใครหัวหน้ากันแน่เนี่ยมันก็
ลิเกกันเนี่ย เอามึงลองออกสิกูตามไปอยู่ด้วย อ่านถึงใคร
ถึงองค์กษัตริย์ธรรมทิศ
ธรรมราชา ธรรมทิศน่ะมาเรื่อยนานอินตาแล้ว
ก็มันทำเหมือนกันน่ะ
ธรรมราชา
เออ ถึงองค์กษัตริย์ธรรมราชา ข้าพเจ้าขอฝาก
อย่าอ่านผิดนะเรื่องไปไม่ถูกเลยนะ
เออ จะไปผิดได้ไงเรา ข้าพเจ้าขอฝากองค์ราชบุตรพานุวัฒน์ ตาคนไหนและก็มหาดเล็กรัชดาสองคนนี้แน่นอน
ในสองคนนี้แหละ
ฉันว่าอีตาคนนี้แหละพานุวัฒน์เนี่ยแง่
พานุวัฒน์ไอ้นุ่นรัชดา
เออมหาดเล็กรัชดา ให้มา เข้าพิธีอภิเษกสมรสกับองค์หญิงอารยา ขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองเป็นตัวจริง จากข้าพเจ้าสิงหราชราชา สิงหราช
ไอ้ทอง เฮ้ยราชรถมาเกยแล้วเราจะรวยกันแล้ว
อะไรรถที่ไหนจะมาเกย
ไม่ใช่มันคือคำเปรียบเทียบเราโชคดีกันแล้วเพื่อน
โชคดีเรื่องอะไรเนี่ยมึงตื่นเต้นอะไรเนี่ยไอ้ทิ้ง
ก็เนี่ยมึงรู้ไหมเข้าเป็นเจ้า
เป็นเจ้า สี่ขาเหรอ
อันนั้นมันพวกเจ้าป๊อกเด้งเจ้าอะไรพวกนั้น
อะไรเจ้าไหนอะ
หมายถึงเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ไงเพื่อน
อ๋อ เจ้าที่อยู่ในวังอะ
ถูก
เฮ้ยปลุกดิ
มึงจะปลุกทำไม
เจ้าเจ้า
ยัง
ตื่นเลยเจ้าเจ้า
ปลุกทำไม
เอา ก็พอเขาตื่นมาใช่ไหมเขาเห็นว่าเราช่วยเขาไว้เนี่ยสร้างความดีความชอบเขาก็จะประทานเงินทองให้เราไง
ไอ้ทอง
นี่กูจะมีตังค์ไปขุดบ่อเลี้ยงกุ้งแล้ว
มึงไหนโลกสวยกูถามจริงๆนะแล้วถ้าเกิดว่าเพราะมันตื่นขึ้นมานะมันเห็นเราแล้วมันคิดว่าเราสองคนเป็นฆาตกรขึ้นมาทำยังไงเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงถาม กูเมื่อย
ไม่เอาหรอก
โอ้ อ้าวยังไม่ตายทำร้ายจ้า
เฮ้ย ไอ้ทิ้ง มึงนี่แหละฆาตกรที่เดี๋ยวคนพลาดมาเห็น
มันยังตายไม่สนิท
สรุปจะช่วยหรือจะฆ่าเขาเอาไงกันแน่
จะช่วยเขานี่เขาเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นแล้ว มันจะตายห้าไม่ตายห้าเนี่ยเร็วๆเนี่ยกูว่ามันตายแน่เรานี่
จะเอาไงอะ
ว่า เราสองคนปลอมเนื้อปลอมตัวเข้าเมืองหลวงมึงเป็นรัฐอะไรนะพานุวัฒน์ เออมึงเป็นกษัตริย์พานุวัฒน์แต่กูเป็นเจ้าไอเป็นไอ้นราชดา ใช่ไหม
ใช่
อย่ามองอย่างนี้สิใจไม่ดี
เอากูก็ลุ้นเนี้ย
ปลอมตัวมึงเป็นพานุวัฒน์กูเป็นราชดาปลอมเนื้อปลอมตัวเข้าไปแต่งงานในเมืองพอมึงกับกูแต่งงานเสร็จกันปุ๊บมึงก็โกยเงินโกยทองกลับมาบ้านเรามึงเอาไปซื้อกุ้งกูเอามาซื้อเป็ดไงเพื่อน
เฮ้ย เดี๋ยวให้ฉันเป็นตาคนนี้นะเหรอ
เออ มึงเอาพายไปไกลๆเหรอ ทำไม
เนี่ยตาคนนี้เหรอ
ไอ้บอลมันแทงอีกแล้ว เออเป็นเข้าแน่
ไม่เอาลูกจะเป็นเหมือนเปล่าถ้าเข้าจับได้เนี่ย
ๆมึงอะ
ก็โดนติดคุกอยู่ดีนะฉันไม่กล้าหรอก
มึงเชื่อกูเถอะมึงลองดู เอาหน้ามึงไม่อยากเป็นเจ้าของบ่อกุ้งเหรอ
กูก็อยากมีนะบ่อกุ้งอะกูก็อยาก
เอามึงอยากมีมึงก็ไปเป็นเจ้า มึงลองหลับตาจินตนาการดูสิเพื่อน
กู เอา
เจ้าของบ่อกุ้ง สวัสดีครับคุณขุนทอง
จ้าสวัสดีจ้า
มาขอซื้อกุ้งสัก1,000 โลเป็นไง
อู้1,000 โลเลยเหรอได้เลยเดี๋ยวฉันแถมให้อีก2 โลจ้า
นี่แม่หลีมาขอซื้ออีก 500 โล
เออ แม่นี่อะไรอะ
แม่หลีหงอะไรวะ
แม่แม่ถ้าทางจะรวยนะเนี่ย
เออ
เอากี่หมื่นโลดีจ้า
เอามาส่งมือลูก
โอ้ ได้เลยจ้ะแม่รอสักครู่
เป็นไงเป็นไงเห็นอะไรไหมเพื่อน
เห็น
เห็นอะไรวะ
โอ้โหบอกกุ้งเต็มไปหมดเลยว่าไอ้ทิ้ง
เอาเจ้าของบ่อกุ้ง
เอ้ยแต่เดียว
ฮะ
นี่กูเห็นเป็ดมึงในบ่อกุ้งกูด้วยเนี่ย นี่มึงเอาเป็ดมาไว้ในบ่อกุ้งกูเลย
เฮ้ย ลืมตาก่อนที่พายจะฆ่ากูในจินตนาการ
นี่มึงยังไม่ล้มเลิกความคิดอีกเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูมีตังค์กูก็ไปหากูเองแน่
เฮ้ยแต่ว่ากูเห็นจริงๆนะ
เป็นเจ้าไหม
ถ้าหากว่ากูเป็นเจ้าแบบความฝันกูต้องเป็นจริงแน่ๆเลย
โกยเงินกลับมาบ้านเราเยอะๆเอาไหม
เอาก็เอาวะ
ช่วยกูเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้แน่
เฮ้ย มันกลางแจ้งนะมันที่โล่งอ่ะ
เออเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
เออตาคนนี้ถอดหัวได้ด้วย
ถอด ไม่ใช่กระสือ
เดี๋ยว
เออ ปีนี้เป็นเยอะเว้ย
เออนี่แล้วเอามาเสียบไว้ทำไมไม่กินให้หมดนะเนี่ย
<laughs> คนนกไม่ใช่สายไหม
เนี่ยมันโดนลมมันก็ฟีบหมด
ไม่ใช่นะมันคนนก มันจะช่วยกูถอดชุด
เดี๋ยว
ถอดชุดแกะชุดออกให้หมดเลย
เอานี่ฉันต้องใส่ชุดตามพานุวัฒน์นะเนี่ย
ใส่ชุดตาคนนี้แน่ๆมาลุกมา ถอดตรงนี้แน่
โอ๊ย โอ้
ทำไมล่ะเสี่ยวไง
มึงโรคจิต
แหมที่ทำร้องที่ทำคนอื่นคนอื่นยังไม่ร้องเลย
โอ๊ย
อะไร เป็นไร
ทีหลังกูไม่เป็นตัวนี้แล้วนะ
เอาจะไปเป็นตัวไหนทำไมนี่เป็นตัวกูไหมล่ะ นี่เป็นตัวกูไหม
เออใส่เกงส้มแจ๊ดเลย
ไม่ทำก็ไม่ได้เดี๋ยวลูกไม่ได้เรียนเซนต์จอห์น
เนี่ย
ต้องทำเพราะลูกเพราะเมีย
ลูกเรียนเซนต์จอห์น
ลูกเรียนเซนต์จอห์น
แล้วตัวเองเรียนอะไร
โอ้โหนี่สมัยก่อนเรียนเป็นไงเสียค่าเทอมด้วยแหละนี่ผมเรียนผมไม่เสียตังค์สักบาท
เฮ้ยนี่มึงได้ทุนเหรอ
ไม่ได้เรียนแล้ว
อ่ะ มึงจะพูดทำไม
โอ้โห โอ้โห หวัดดี คุณเหลือเฟือ
อ่ะถอดรถอ่ะ
ใจเย็นที่ค่อยๆถอดดิ
เออ
โอ้ย
เออ
ถอดมันเอาไม่ออกอ่ะ
ตอนนั้นนู่นไม่ใช่ดึงอันนี้
เออ
ถอดนะ ไอ้ทองแล้วมีเกงในมาป่ะ
ไม่มี
เอาที่กูดึงให้
มา
ไอ้ มึงไอ้โรคจิต
จะถอด
มึงว่าแล้วมึงอย่าแล้ว
ไม่แกล้งก็ได้
เออ
อายเขา
นอนไป
เดี๋ยวออกมาจะตกอกตกใจเอา
โอ้โห เป็นไรเนี่ยพักนี้โดนแดดบ่อยไงดำเชีย
ไปอังกฤษมา
โอ้ไปอังกฤษมาทาครีมบ้างนะ อะไรนะแหมทำมาเป็นพูดจาหน้าหยิกโอ๊ย
เออ
อีตาบ้า มายักคิ้วให้กูทั้งนั้นแน่
นี่มึงรู้จักเขาเหรอมึงคุยอะไรเนี่ย
คุยกับเขาไม่รู้จักไงไอ้นี่มันเด็กอังกฤษ
ครบแล้วชุดเนี่ย
เอาแล้วไอ้นั่นไปไหนแล้ว
ก็ไปตาไอ้ ไอ้รัชดาไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่ดูมันเรา
ก็มัวแต่ช่วยมึงทอด
หายแล้วก็มา
ชุดตะพานุวัฒน์เนี่ย
ไปตามตำรวจขึ้นมาทำไงแล้ว
ทำไงแล้วเนี่ย
อยู่ไม่ได้
ไปโลบก้อน
หัวไปเออกลับเถอะ
นี่ก้อนไปแล้ว เออตำรวจ้มาแน่เลยเนี่ยบอกแล้วเนี่ย
เอ ย ข้าวของอะไรก็ไม่ได้การเลยไปแล้ว
ไม่ทันมีบ่อกุ้งหรอกเนี่ยติดคุกอย่างแง่ โอ้โห เออแป๊บเดียวไปอาบน้ำที่ไหนแล้วมา
แต่งตัวยังกับพวกเมียคนเรือ อะไรของมึงเนี่ย
เกงมันสั้น
ไม่ใช่มึงไปไหนมา
ไปถอดมาให้
โอ้โหกลัวพวกกูเหนื่อยไง
ใช่
ถอดเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เอานอนไป
เฮ้ย เอ้ยไม่เตะทำไมอะ
ไอ้ทอง
เออแล้วใส่กางเกงสั้นจุ๊จู้
มึงมีเสื้อคลุมยัง
ไม่มีเนี่ย
กูเอาให้
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไร
ไงนั่นเสื้อตัวนั้น
เพื่อนกูอยากได้
เออไม่เป็นไรหรอก
วันนี้
เปลี่ยน
มึงเปลี่ยนตรงนี้ได้เหรอ
มึงเปลี่ยนตรงนี้แหละ
แล้วมึงมีผ้ามาบังหน่อยไหมล่ะ
นี่ไงพระขมากูเดี๋ยวกูบังให้
เออมา
กล้านอนเลยกู
ผ้าผืนใหญ่ไหน
ไอเดี๋ยว มึงก็ใจเย็นๆก่อน
เอามาบังเลย
ให้ หน้าตามันบุ
เดี๋ยวคนนี้คนกำลังโล่งๆ
ของกูก็โล่งเหมือนกัน
เฮ้ยมันพอบังไหมเนี่ย
โอ้วาสนา
เออได้อยู่ได้อยู่
นึกเครื่องพ่อจังๆเลย
ทำไมอ่ะ
ลำเอียงเนี่ยให้กูมาก็ให้มาไม่ครบ ไม่มีอะไรกับใครเลยกูบังให้
เอานะ ไม่ทันแล้ว เขาให้มาเท่าไหนก็ใช้เท่านั้นแหละเออบังไว้
ตรงนี้แน่
เอา ไม่นอนนะ
มึงไม่นอนแล้วแล้วกูจะเล่นกันยังไง
กูยังไม่ม่วง
ยังไม่ง่วงมึงก็นอนไปก่อน
ไม่ม่วงก็นอนไปก่อน
ยัง ไม่มีกางเกงขาสั้น
แกนอนไปก่อนเออตามท้องเรื่องแกต้องหลับ
เออ
เออลิเกหรือนางอายเนี่ย
โอ้นี่ก็เกมมันสั้นจริง
มาฉันเปลี่ยนนะ
กูนี่นึกเคืองจังๆเลย
อะไรอีกล่ะมึงเคืองใครอีกนักหน้าเนี่ย
กูนั่งมอไซค์มากูเห็นโรตีกูอยากกินมันอยู่หน้าปากทางกูก็เดินไปอุดหนุนมัน พอกูเดินไปอุดหนุนมันเสร็จปุ๊บมันถามกูเว้ยเฮ้ยอินนี่เปลือกกุ้งกินแล้วทิ้งไหม ไอ้บังมันถามกูบอกเอากินก็ต้องทิ้งสิเปลือกกุ้งไม่มีประโยชน์มันบอกโอ้ยอีนี่ถ้าเป็นเมืองฉันฉันไม่ทิ้งฉันเอาเปลือกกุ้งไปเข้าเครื่องรีไซเคิลบดบดบดทำออกมาเป็นข้าวเกรียบกุ้งส่งขายประเทศไทย แม่งขิงกูแล้วมันถามกูอีกแล้วอีนี่มาฝรั่งกินแล้วทิ้งไหม
อ่า
กูก็บอกเอามึงก็ต้องทิ้งสิมันไม่มีประโยชน์มันสกปรกมันบอกว่าอีนี่บ้านฉันไม่ทิ้งหรอกมาฝรั่งบ้านฉันนี่เอาไปเข้าเครื่องรีไซเคิลบดบดบดทำออกมาเป็นถุงยางส่งขายประเทศไทย
มันพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
กูโมโหจัดเลยแม่งขิงกูกูก็ถามมาเลยอะไรถุงยางบ้านมึงอะใช้เสร็จแล้วทิ้งไหมมันบอกอีนี่ก็ต้องทิ้งอีนี่ใช้ไม่ได้มันสกปรกกูบอกบ้านกูไม่ทิ้งหรอกบ้านกูเอาถุงยางไปเข้าเครื่องรีไซเคิลบดบดบดทำออกมาเป็นหมากฝรั่งส่งขายอินเดีย สัตว์ที่เคี้ยวทั้งประเทศ
แล้วมันไม่ต่อยมึงเหรอ
ไม่จ้อยเรามันขิงกูเฮ้ยห่าน่ากลัวนะเว้ยสมุทรปราการน่ากลัวเรื่องจริง
ทำไมอ่ะ
อุ้ยไปนอนโรงแรมในแถวนี้เนี่ยผีดุ
เออทำไม
นอนอยู่นี่กูกำลังสลืมสลือลืมตามาแม่งเดินเข้ามาจะถึงขากูแล้วว่า
จริงเหรอ
อยู่ปลายตีนนะ
เอ้า
ค่อยๆเดินเข้ามาตัวดำเมี่ยมเลย
แล้วมึงปิดไฟเหรอ
กูก็กลัวจัดเลยไม่รู้จะทำยังไงค่อยๆเดินเข้ามาเลยตัดสินใจ
สวดมนต์
จิบรีโมทปิดแม่มเลย
โธ่มึงก็ดูหนังผี
ใช่เขาเปิดที่หยด
บางดีๆนะเดี๋ยวคนเขาเห็น
ใครมายืนอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย ปะโถ บังก่อน
อะไร กูสงสัยว่าใครมายืนอยู่หน้าเวที
ก็คนดูแล้วจะใครที่ไหนแล้ว
ก็กูไม่รู้กูก็ดูกูก็ระแวงอ่ะ
บังกูก่อน เห็นนี่แล้ว
บังอยู่
อายเข้าบ้าเปล่า ไปนั่ง เฮ้ย ปะโถ
เฮ้ย
ดีๆ
ทำไมไอ้งวงล่างมันใหญ่กว่างวงหน้ามึงวะ
ช้างแฝด
ทางแฟด
เออ
โอ้โห มึงไม่ต้องอายแล้วกูบังให้มึงอยู่
ไม่เอา เออบางดีๆดีๆดีๆอายเข้าอายเข้าไอ้นี่นี่
นี่ ระวังหลานเห็นแล้วมันจะไม่ยกมือไหว้แล้วนะ มึงใส่กางเกงแบบเนี้ย
ก็ของหลานนี่แหละ
นั่นนะเอางวงมึงเข้าไปด้วย
อ่ะ
ไอ้ทองแล้วทำไมอันนี้งวงมันหลุด
ไม่ใช่
นอนดีๆจะปิดทำไมแล้ว
นี่ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
เออเออ
แล้วระวังนะพอเข้าไปรีบอาบน้ำเลยนะ
ทำไมอ่ะ
มึงใส่เสื้อของคนเป็นโรค มันสามารถติดต่อกันได้ทั้งระบบผิวหนังอะ
โรคหอบ
ไม่หอบหรอกขึ้นเป็นดอกจันเชียว
มา
รายการ ได้
ได้ไหมได้ไหม
ได้
เออเออพี่ใส่พอดีด้วย เอ๊ะดวงมันจะได้เป็นเจ้าแล้วเนี่ย
มึงอย่าลืมใส่ใส่เข็มขัดใส่อะไรด้วยใส่หัวด้วย
ใช่ไหม ใส่หัว
ใส่หัว
เนี่ย
ใส่หัวไม่ได้ใส่หัว
กูก็ใส่ใหญ่เลย
ใส่ซื่อเหลือเกิน
อืม
เร็วๆเสร็จอย่างแล้ว
เดี๋ยวดิกูไม่ค่อยถนัดเนี่ยเออ
นี่ ค่อยๆค่อยๆมึงลิเกที่ไหน ลิเกที่ไหนใส่อย่างนี้โอ้ อ้าวจอดรับกูด้วย ไอ้บินจังเดี๋ยวหนังกระติกยิงแม่งจ้ะ
นี่ คุณจะทักทายทุกลำเลยใช่ไหม
ก็มันผ่านไปเนี่ยใส่ เฮ้ยกูถามจริงอะมึงไม่เก่งคอบ้างเหรอ
กูเริ่มเมื่อยแล้ว
แล้วมึงไม่ใส่ไปให้สุดเลยแล้ว
ก็เนี้ยแหละมันเออกูไม่เคยใส่อ่ะ
เอากูเปลี่ยนมั้ง
เอามึงก็เปลี่ยนสิเอาเสื้อผ้าใครอ่ะรัชดาเหรอ
มึงก็